สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของปรินเตอร์นะครับ Canon จี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับหรือ Canon รุ่นอื่นๆนะครับปริ้นแล้วนะครับหมึกไม่ออกหมึกไม่ชัด มีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูครับ let's go
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ รายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับกับผมมิสเตอร์พีเควันนี้ผมพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาปรินเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น Canon นะครับอ่า จี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าปริ้นแล้วหมึกไม่ออกนะครับทำยังไงก็ไม่ออก เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นผมได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับ ระบบดูดหมึกมีปัญหา เพราะว่าหมึกทั้งสี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำแดงน้ำเงินเหลืองนะครับ ตัวนี้ยังอยู่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อาการของมันกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เปิดฝาตัวนี้ขึ้นมานะครับ พอเปิดฝาขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นเจ้าตัว กล่องหมึกเนี่ยปกติมันจะอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ทีนี้เราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะออกมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ปิดเครื่องเพื่อจะให้เจ้าตัวนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เครื่องให้ตัวนี้มันออกมาอยู่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราอยากรู้นะครับ เราก็มาดูที่ตรงนี้อันดับที่สองนะครับ เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าหมึกแต่ละสีนะครับ มันไม่ได้มาอยู่ในสายยางลำเลียง หมึกเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเอาเข้าร้านนะครับ วิธีแก้ไขแบบเบื้องต้นเลยนะครับ เราจะต้องมีหมึกอยู่ข้างนอกนะครับ จะต้องมี สลิงนะครับ ฉีดยานะครับ เพื่อเอาไว้เติมหมึกนะครับ แล้วก็แก้วน้ำนะครับ หรือถาดน้ำเอามาไว้เวลาเราทำการเติมหมึกนั่นเองนะ
Let's go.
อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องทำการเปิดฝาขึ้นมานะครับ โดยทำการ กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้น นะครับ มันก็จะเห็นเจ้าตัวกล่องหมึกนี้นั่นเองนะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็จะเราก็จะเอาตัวหมึกเนี่ยออกมา ทำการเช็คนะครับ ทั้งสองทั้งสองสีทั้งสองตลับเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขาวดำนะครับ ขาวดำหรือว่าหมึกสีนะครับ เราก็ต้องเอาออกมาเช็คทั้งสองเลย ทีนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ในกรณีที่เรา มีปัญหาในเรื่องของตัวลำเลียงหมึกเนี่ยนะครับ มันไม่ดูดนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมมันไม่ออกนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าหมึกมันเต็มกล่องเนี่ย มันมันจะ แตะออกมาแล้วมันจะเป็นสีดำเข้มๆเลย แต่อันนี้เป็นแบบจางๆนะครับ เห็นไหม สีก็เหมือนกันนะครับ มีนิดเดียว เนี่ยเห็นไหม เวลาเราปริ้นออกมามันก็จะเป็นขาดๆแบบเนี้ย เห็นไหม ทีนี้วิธีการทำแก้ไขแก้ไขยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไป ถ้าเกิดว่าเรามีหมึกนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในแท้งนะครับ หรือว่าเป็นหมึกที่เราเอาไว้เติมเป็นสำรองเนี่ยนะครับ เราก็จะ เอามา ทำการฉีดเข้าไปนะครับ โดยตรงกับกล่องหมึกเลยนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะงงว่าฉีดยังไง เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาดูนะครับ อ่า มีทั้งหมดแม่สีจะมีอยู่สี่สีนะครับ แดง อ่า ดำ เหลือง น้ำเงินนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาเติมหมึกนะครับ อ่ะ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีการเติมหมึกเติมหมึกยังไงนะครับ เห็นไหม ถ้าตัวคำว่า C นะครับ ก็คือ color นะครับ มันจะมีข้างบนจะมีรูเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม นะครับ ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ไอตัวตัวนี้ไม่เกี่ยว เอาเฉพาะตัวที่มันมีรูนะครับ ทีนี้เราก็จะไปสังเกตนะครับ กับเจ้าตัวนี้ อ่า กับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องนิดนึง กับเจ้าตัวนี้นะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นสีแดง ถัดมาด้านล่างซ้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้านล่างขวาจะเป็นสีเหลืองนะครับ เวลาเราเติมเราก็จะตั้งเติมแดง น้ำเงินแล้วก็เหลืองนะครับ ทีนี้วิธีการเติมเติมยังไงอ่ะโอเคนะครับ ที่มีนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไป ก็คือเราจะต้องมีเจ้าตัวสลิง สลิงนี่คือเอาไว้ในกรณีที่เราจะดูดหมึกจากเจ้าตัวขวดนะครับ เพื่อจะทำเติมเข้าไปในตัวกล่องนั่นเองอ่ะ อ่ะเริ่มต้นนะครับ ผมจะเติมสีแดงก่อน อ่ะเริ่มต้น นี่นะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าตัว ทิชชู่นะครับ เพื่อเวลาเราเติมแล้วนะครับหมึกมันจะ ไม่เลอะ ก็ให้เราค่อยๆแทงแทงเข้าไปนะ นี่ครับค่อยๆแทงเข้าไป แล้วก็เอียงหมึกมาแล้วก็ดูดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็เอียงอีกนะครับ แต่ แต่ระวังระมัดระวังนะครับ เวลาเราเอียงมากนะครับหมึกมันจะไหลออกนะครับ อ่า อันนี้ก็คือยังไม่ได้ เติมเข้าไปใหม่ เราอาจจะเปลี่ยนเอียงผิดทางนะ อ่า มาแล้ว ถ้ามันมาเนี่ยมันจะเป็นแบบหนักๆมือนะ นี่ครับ หนึ่งสลิงได้เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเอามาเติมที่สีแดงนะครับ ก็คือตัวด้านบนนั่นเองนะ ปึ๊บ นี่ครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เติมเข้าไป เวลาเติมนะครับ เวลาเติมเนี่ย ให้เราสังเกตดูถ้าเกิดว่ามันมีน้ำหรือว่าน้ำหมึกไหลออกจากตัวช่องที่เราเติมเข้าไป ก็แปลว่ามันเต็มนะครับ ต้องพยายามค่อยๆดูแล้วค่อยๆเติมนะครับโอเคครับ หลังจากที่เราเติมสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปเติมสีอื่น เราต้องทำการล้างก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ ต้องทำการล้าง เพื่อจะให้น้ำนะครับ มันจะทำการชะล้างตัวตัวหมึกที่ติดอยู่ในสลิงกับเจ้าตัว เข็มก่อนนะ นะครับ อ่า ถัดไปนะครับ สีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำสีอื่นเหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป อ่ะ เราจะดันสีเหลืองก่อนนะครับ สีเหลืองอยู่ด้านขวานะ นะครับ แล้วก็ดัน นี้นะครับ แล้วก็ดัน นี่ครับ เห็นไหม สีเหลืองออกมาแล้ว แล้วก็ซับซับซับ นี่ เห็นไหม นี่ครับ ค่อยๆออกแล้วแต่มันก็ยังตันอยู่ หัวยังตันอยู่นะครับ เพราะว่ามันทำให้หมึกแห้งและทำให้หมึกตันนะครับ นี่
ถ้าอยากได้ภาพวิดีโอดูกับผมไหมพี่หาแฟลชไดรฟ์มาก็บอกสิบห้าจิกนะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเควิดีโออะไร
วิดีโอสายสองสี่สี่อ่ะ
อ๋อรายการรายการ อ่ะโอเคนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับทำเหมือนกันเลย อ่าสีน้ำเงินออกแล้วเหลืองออกแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่แดงนะครับเหลือแค่แดง อ่าโอเคน้ำเงินแดงเหลือง เห็นไหม นี่ครับเวลา เวลาสีที่มันใช้ได้แล้วนะครับเวลาเราแปะใส่ทิชชู่มันจะเป็นสีคู่กันแบบนี้เลยเห็นไหม นี่ครับอันนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาไปใส่ที่ตัวตลับหมึกได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัว สีดำนะครับ สีดำก็ทำเหมือนกันครับอันเดียวกันเลย อาการเดียวกัน นะครับเห็นไหมดำไม่ออกทีนี้เราเติมเข้าไป เป่านะครับเห็นไหม เรียบร้อยดำออกเรียบร้อยครับ นี่ เห็นไหม ใช้งานได้ครับเรียบร้อย ถ้ายังถ้ายังไม่โอเคก็ทำการ อ่า นี่ครับ โอเค เรียบร้อยครับก็สามารถเอาไปประกอบเหมือนเดิม อ่ะหลังจากที่เราทำการ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาประกอบเหมือนเดิมปึ๊บ อ่าแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียบปลั๊ก ปึ๊บ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการทดสอบนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขเติมหมึกอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทำการทดสอบปริ้นดูว่าสีที่เรา ต้องการอยู่ในหน้าจอเนี่ยจะออกมาไหมนะครับ อ๋อลืมต่อสายโทษทีครับ อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่า อ่าเรียบร้อยครับเห็นไหมจากตอนแรกที่เราพิมพ์สีออกมา ไม่ได้เลยนะครับแต่ทีนี้คือ มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าที่เราแก้ไขปัญหานะครับ พาทุกท่านมาแก้ไขหาวันนี้ก็ถือว่า แก้ไขปัญหาได้ครับเรียบร้อย โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับปรินเตอร์ของค่าย Canon นะครับ จี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับก็คืออาการอย่างที่ผมได้บอกไปก็คือหมึกไม่ออกนะครับไม่ว่าจะเป็นหมึกสีหรือหมึกขาวดำนะครับปริ้นออกมาก็มาแต่กระดาษเปล่าหรือไม่ก็เป็นแบบเลือนๆลางๆนะครับทีนี้เราทำการตรวจสอบแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมันเสียหรือมันใช้งานไม่ได้ต้องถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันหายต้องเข้าร้านเพื่อจะให้ร้านเขาทำการไล่ระบบแท้งใหม่นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดจากฟองอากาศเข้าหรือว่าอากาศมันเข้าแท้งนะครับทำให้ตัวดูดไม่ทำงานนะครับทีนี้ผมก็เลยพาทุกท่านมาแก้ไขโดยใช้ ปัญหาแบบเบื้องต้นนะครับอยากจะใช้งานโดยที่เรา มีปัญหาแต่สามารถใช้งานได้นะครับก็เอาหมึกนะครับที่มีอยู่นะครับใช้สลิงนะครับฉีดเข็มฉีดยาเนี่ยนะครับฉีดเข้าไปโดยตรงก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับเกิดว่าใครมีปัญหาก็ลองทำดูนะครับจะได้แก้ไขปัญหา ด้วยตนเองนะครับพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้นกันแล้วนะครับก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่เข้ารับชมถ้าเกิดว่าใครนะครับคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมมิสเตอร์พี เคกับรายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับก็ขอพาทุกท่านมาชม วิธีการแก้ไขปัญหาปรินเตอร์ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรณทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.